แต้มสองแล้วครับ ปลาหมอครับปลาหมอปลาเข็งปลาเข็งบ้านเฮานี่แหละ ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้บ่าวรัน พาเลาะ ตกปลาเข็งเนาะครับเนาะ ตกปลาสลิดปลาเข็ง ใส่ ไข่มดแดงเลยครับ ตัวน้อยโพดไข่มดแดงกระเด็น นี่ครับ ไข่มดแดง เบ็ดเบิดนิดหน่อยครับ เบิด เบ็ดสีทองเบอร์เบอร์สองก็ โอเคครับไปเบิ่งครับว่าสิ ได้ หน่อยหลายปานใดปลาเข็งครับ ไปหมายคลองข้างทางนี่แหละ โอ้ เอ้าหลุด หลุด <laughs> นี่ครับ เหยื่อไข่มดแดง ไปเบิ่งครับ นี่ไม้ครับคลองข้างทางนี่แหละ อืม นี่ครับ แต้มสองแล้วครับ ปลาหมอครับปลาหมอปลาเค็งปลาเค็งบ้านเฮานี่แหละ ตกปลาหมอข้างทางครับ อืมอุ้ยหลุดโอ้ย สุดยอดเลย เหยียบแม่แก็บครับ อุ้ย เหยียบแมงแก็บวะ เนี่ย เนี่ยเออ ยอดเลยครับนะ โอ้โหไม่ต้อง ขับรถให้เมื่อยเลยจอด วันหนึ่งได้กี่โลนะ ตา
แล้วแต่หมาน
โอ้ ไม่ใช่น้อยนะสี่โลห้าโลเนี่ย
โอ้ไซส์ใหญ่นะเมื่อกี้ งัดไม่ขึ้นเลย เอาทีใส่เลย
ปลาหมอด้วย ยอดครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวรันครับมื้อนี้ ผมมาเทสเหงื่อครับ แก เทสเหงื่อ รอบสามแล้วครับมื้อนี้ กบยางมะระตัวใหม่ครับ เนี่ย จะอยู่ที่ สามจุดแปด เซนนะครับเด้อ ความยาวจะอยู่ที่ สามจุดแปด เซน เบ็ดหนึ่งโอครับเบ็ดเหลียวทรงใบไม้โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ้ง action แล้วก็เบิ้งผลงานมื้อนี้ครับเด้อ ว่ามันสิผ่านบ่ว่าสิได้แต้มมีแต้มบ่โอเคครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กด ไลค์ให้หน่อยด้วยครับเด้อบ่าวรันไทบ้านครับ กบยางมะระนารัน โอเคครับไป ไปเบิ่งกันครับ
ที่ใดเหรอเห็นปะ
ฮะ ไผ
ไอ้ทิน
ได้แล้วบ่
เออตัวใหญ่อยู่เลย ที่ของคุยอ่ะ
อืม ดู เนี่ยไซแว่นครับ กบยางมะระ ไซแว่นครับไซแว่นก็โดน นะครับ สีส้มครับกบยางมะระ อีกหนึ่งแต้มครับ โอเคครับ ฝากผลงานไว้นะครับกบยางนารัน กบยางมะระครับตัวนี้งานใหม่ครับ ขนาด สามจุดแปด เซนนะครับเบ็ดหนึ่งโอ โอเคครับ โอ้ ตัวนี้ตายปะ
ตัวใหญ่เจ้าหั่นละ
โอ้ยตายครับ ทำแลเลยครับ
ก็ตายอย่างไร
ลบไปได้กินเลยครับเนี่ยเอาไปหนึ่ง เจียมเรา เชฟสุทิน จัดไป ได้เชฟมากพอมาบังบัง
ตัวใหญ่ครับ
โอ้ปลาใหญ่ มีเขาเนาะ
โอ้ ขาดจุดเละ
ปลา เปลวตัวใหญ่
ได้ป่ะบ่นาตาย
งามเนาะ
บ่ตายจะได้กินเลิกเองเนาะ
เออ
อีกน้อยเดียวจะหอดกระเพาะหอดกระเพาะเลยเหรอว่างมาเนี่ยหอดมองคนกระเพาะเลย ทั้งปอดทั้งหมด
โอเคครับ